สวัสดีครับ ผมสะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือจะมาขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม นะครับ Channel Run With Xa จนครบ 300 Subscriber แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ครับ สิ่งที่ทำให้ ตัว video ของผมนะครับ ตัวคลิปของผมต่างๆนั้นนะ ดู สวยงามแล้วก็น่าสนใจใช่ไหมครับ ตามที่เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็มี feedback กลับมานะครับ บอกว่า อยากจะทราบว่าใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับทำไมถึงถ่ายได้ดี แล้วก็มี การเก็บเสียง นะครับ ไมโครโฟนอะไรต่างๆดีมากๆเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะครับ กล้อง GoPro HERO 8 ครับ ตัวนี้เลย ถึง นะครับ ตอนซื้อมาก็อยู่ในกล่องแบบนี้นะ ครับก็เลยเอาใส่ให้ดูกันว่าเนี่ยแหละ เวลาไปเจอหน้าร้านจะได้ไม่งงว่าอ๋อโอเค เป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือกล้อง GoPro HERO 8 อยู่ในกล่องเรียบร้อย ซึ่งตอนที่ผมซื้อนะครับ ราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ เทียบกับคุณสมบัติของเขาแล้วนะครับ ผมว่าค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อเลยนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เพราะว่าผมเองนะฮะ ไม่เคยใช้ GoPro มาก่อนเลย นะเป็นการใช้กล้อง GoPro ครั้งแรก การใช้งานทั่วไปนะครับว่าใช้ยังไง ใช่ไหมครับ ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ มีอะไรให้มาบ้าง แถมอะไรบ้าง นะฮะนี่แถม ของแถมนะครับ ช่วงนี้ <laughs> ลดแลกแจกแถมนะครับ โอ้แถมเยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อันนี้ก็คือ กล้องใช่ไหมครับ ตัวกล่อง เวลาเราไปซื้อก็จะได้มาแบบนี้เลยนะ มาอย่างนี้ เขาก็จะถูกตั้งอยู่บนแท่นนะครับ อยู่บนกล่องแบบนี้นะครับ หมุนเอาแกนตัวนี้เขาออกมาก่อนนะครับ ดึงขึ้นมาปุ๊บหลุดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวกล้อง เท่าที่ผมดูรีวิวมานะฮะเขาบอกว่าข้อแตกต่างระหว่างตัว 7 กับ 8 นะครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยนะฮะ ที่เป็นเรื่องของ physical นะ เรื่องของภายนอกนะครับ ก็คือตัวขาตัวนี้ นะครับ ขาที่เขาจะซ่อนอยู่ ด้านล่าง อย่างนี้นะ สามารถที่จะแคะออกมาได้เลย แกะออกมาแล้วก็เป็นขานะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นไม่มีนะฮะ รุ่นอื่นต้องมีตัวใส่ตัว body ตรงนี้นะครับ black สีดำสำหรับตัวปุ่มนะฮะ มีน้อยมากเลย ตัวปุ่มกดเนี่ย ในตัว body เขาจะมีแค่2ปุ่มนะ ก็คือปุ่มเปิด แล้วก็ด้านบนเป็นปุ่มถ่ายรูปสีแดง ตัวนี้ ด้านข้างปุ่มเปิด มีแค่นี้นะฮะ มีสองปุ่ม ส่วนไมค์น่ะ มีไมค์รอบๆเลยนะครับ ข้อดีของการใช้กล้อง GoPro เวลาเราถ่าย เวลาเราวิ่งฮะ สมมติว่าเราวิ่ง เราถ่ายด้านนี้ใช่ไหมปุ๊บ เรื่องไมค์นะครับ ก็คือ มันก็จะเข้าไมค์ด้านนี้ใช่ไหมครับ พอเรามาถ่ายด้านนี้ มันก็จะเข้าไมค์ด้านนี้ ซึ่งเวลาเราฟังมันจะเหมือนแยกสเตอริโอนะครับ เหมือนกับว่ามีทำให้อรรถรสของการฟังเสียงเนี่ยมันมีการมีมิติมากขึ้นนะครับ ปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ ข้างๆเราเปิดเลยปุ๊บนะฮะ เปิดเครื่องเข้าไปแล้วนะครับ กล้องก็ทำงานแล้วตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในโหมด ที่เป็นโหมดถ่าย video หน้าตาจอก็เป็นจอเล็กๆแบบนี้แหละ เวลาเราถ่ายเขาก็ไม่ได้มีกล้องหน้านะครับ ด้านหน้าจะมีแค่จอที่เป็นจอดิจิตอลเล็กๆตรงนี้ แจ้งว่ามีไฟล์กี่ไฟล์ มีกี่ภาพแล้วมีแบตเท่าไหร่นะครับ มีข้อมูลพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ เวลาเราถ่ายเราก็ต้องเล็งนะ เล็งเอง เล็งเองนะครับ ใช้ความชำนาญ จากที่เมื่อกี้ถอดตัวกล้องออกไปแล้วนะครับ ด้านบนตรงนี้เขาก็จริงๆตรงนี้เขาใช้ได้นะครับ ไอตัวสลักตัวนี้เราบีบแล้วมันออกมา ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสลักที่ติดกับตัวกล้องใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเอากล้องเนี่ยติดไปบนนี้ได้ ปึ๊บติดไปบนนี้นะครับ เป็นฐานนะมีกาวอยู่ด้านล่าง เป็นฐานนะครับ เอาไว้ติดหมวกกันน็อกมันจะมีความโค้งนะครับ ติดบนหมวกกันน็อกอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ตัวนี้ล็อก ปึ๊บ อย่างนี้บนหัวใช่ไหม เราก็จะสามารถถอดออกมาได้แล้วก็ใส่กลับไปได้นะครับ สำหรับกีฬา extreme แต่ว่าสำหรับการวิ่งผมว่า <laughs> มันไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องติดภาพไว้บนหัวแบบนี้นะครับ ถ้าที่ผมเห็นในคลิปของนักวิ่งที่เขาถ่ายนะ เดี๋ยว ผมยังไม่มีอุปกรณ์ตัวนั้นนะครับ คือ เวลาเขาถ่ายภาพด้านหน้าแบบว่าเป็นมุมมองของคนวิ่งอ่ะจริงๆนะครับเขาจะไม่ได้ติดบนหัวเหมือนเวลาเรานั่งเราขับมอเตอร์ไซค์หรือปั่นจักรยานนะครับ อันนี้ปั่นจักรยานใช่ไหม หรือมอเตอร์ไซค์นะ หรือ extreme อะไรก็ตาม แต่ว่าการวิ่งเนี่ยผมเห็นเขาติดกันตรงหน้าอกนะครับ ตรงนี้นะ ติดกันตรงเนี้ย เวลาวิ่งก็จะแบบ ไม่ค่อยเกะกะนะครับ แต่ว่าสายคาดตัว ของติดหน้าอกก็คือเขาจะเป็นเหมือนสะพายเลย รอบรัดรอบตัว เสร็จแล้วก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วก็ใส่กลับไปอย่างเงี้ย ใส่กลับมาอย่างเงี้ย แล้วก็ถอดมาได้ เวลาเราวิ่งสมมติว่าเราอยากได้ภาพที่ เราวิ่งตามกัน interval หรืออะไรเงี้ย นะฮะ ติดตรงหน้าอกตรงเนี้ย นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ อุปกรณ์ตัวเสริมอันนี้ นี่ก็คือของแถมที่มีอยู่แล้วในกล่อง ไม่เรียกว่าของแถมนะ เรียกว่าเป็นเซตของเขาเลย เป็นเซตของเขาที่ให้มาด้วยนะครับ นี่ question ต่างๆ มี instruction ก็ธรรมดาเหมือนซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะ ก็เป็นภาพอธิบายแบบง่ายๆให้เราเข้าใจสำหรับคนที่ เดี๋ยวนี้นอกกราฟิกมันดีเขาก็ทำออกมาแล้วเราก็เข้าใจกันง่าย สบายๆ แล้วก็จะมีสายชาร์จซึ่งเป็น USB-C นะครับ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวให้อะไรมาอีกดูกัน ไม่ครบ ทีนี้นะครับตัวของกล้องนะครับ ปกติแล้วตอนที่ออกใหม่ๆเนี่ยก็คือ 14,500 บาทเขาก็จะให้มาแค่นี้แหละ ให้มาแค่ในกล่องนี้ใช่ไหม ทีนี้เราซื้อช่วงนี้เราก็จะได้ของแถมครับ ที่แถมแล้วผมรู้สึกว่าแถมจริงๆจังๆเลยก็คืออันนี้แหละครับ อันนี้เป็นอันที่แถมแล้วก็ตัดสินใจเลือกร้านนี้เลยนะครับ เพราะว่าคือมันก็มีหลายร้านเนาะเราก็เลือกได้เราเป็นผู้บริโภคเราก็เลือกร้านไหนแถมของดีกว่า แล้วก็เอาร้านนั้นอะ 3-way grip arm tripod ขา GoPro ที่ผมว่าเหมาะสมกับการใช้งานในการถือวิ่งไปที่ต่างๆ ไปตั้งไป พับไปอะไรนะครับ ให้มัน คล่องตัวให้มีมุมมองที่หลากหลาย ถ้าใช้จนคล่องแล้วนะครับ แบบผมที่ผมใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยจนคล่องแล้วเนี่ยวันนี้ work มากๆนะ อันนี้คือ 3-way นะครับของ GoPro เลย ของเขาเองนะฮะราคาก็ตามกล่องเลยครับ 2,400 นะฮะ GoPro 3-way grip มือจับ arm และ tripod ซ่อนอยู่ด้านล่าง ชิงออกมาตัวนี้ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ ด้านใน grip จะมีตัว tripod ซ่อนอยู่ tripod ยังไง tripod ก็คือแปลว่า3ขาใช่ไหมครับ นี่3ขาตั้งนะครับ อย่างนี้ก็คือเป็นขาอันเดียวกันที่สามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายมากๆ เราสามารถที่จะเอามาต่อกันได้นะ ต่อกันแบบนี้ได้ หรือจะเอาไปใช้แยกเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ ดึงหัวตัวนี้ออกนะ ด้านบน ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นตัวสลัก คุ้นๆไหมครับ ใช่แล้วครับ ใส่ตัวมันได้เลย อันนี้เป็นเซตที่เป็นเซตที่เล็กที่สุดนะครับ ที่เราจะใช้ตัว 3-way เซตที่เล็กที่สุดก็คือใช้แค่ tripod แบบนี้ สามารถที่จะนะครับ ตั้งถ่ายได้เลย เห็นไหม เล็กๆ ถือได้ด้วย โอ้ สะดวกสุดๆ เบามากๆนะครับ หรือว่าเราไม่ได้จะยื่นไปไกลใช่ไหม เราถ่ายแค่ เราจะถ่ายใกล้ๆ เราวิ่ง เราถ่ายถือแค่นี้ก็ได้นะครับ สามารถประกอบร่าง กลับเข้าไปในตัวแม่ได้ ถ้าอย่างนี้ก็คือประสานกันกับตัว grip นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นขาให้ grip นี่แหละได้ ตั้งได้ เราอยากตั้งสูงๆใช่ไหมอยากตั้งสูงๆแล้วก็ตั้งได้ Micro SD ที่รองรับ 4K UHD นะครับ ถ้าสังเกตด้านบนนะครับ มันจะมีเขียนว่า 4K อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ของยี่ห้อ SanDisk เลย วิธีการใส่การ์ดเข้าไปในกล้องนะครับ แค่ลงปุ๊บจะเป็นสีแดง แงะออก ฝาช่องแบตเอาออกได้ ช่องเล็กๆตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องการ์ดนะครับ ที่เลือกใช้เป็นขนาด 32 กิกนะครับ ไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครับผม วันที่ไปซื้อนะครับ เขาแถมมา <laughs> ก็เลยใช้ตัวนี้ มันก็มีขนาดที่เยอะกว่านี้ก็ 64 128 นะครับ 256 หรือ1 เทราไบต์ก็มีนะครับ แต่แพง แต่สำหรับผมนะครับ คลิป 1 คลิปที่ผมทำถ่ายทำประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ที่ HD จะสามารถถ่ายได้เต็มการ์ดนะครับ 32 กิกะไบต์เนี่ย 1 ชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับคลิปเวลาเรามาตัดคลิป YouTube เนี่ย ประมาณคลิปยาวประมาณ 15 นาทีนะ ต่อไปเราจะเข้ามาดูในส่วนของการใช้งานนะครับ ตัวกล้องปุ่มเปิดเครื่องอยู่ด้านข้าง โอเค กดเปิดเครื่อง 1 ครั้ง แค่นี้นะครับ กดแค่นี้ เครื่องก็จะ ติดขึ้นมา แล้วเห็นไหม หน้าจอก็จะติดทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้า เป็นหน้าจอดิจิตอลบอกข้อมูลพื้นฐาน ด้านหลังตรงนี้เป็น จอมอนิเตอร์นะครับของตัวกล้องเขาเอง มุมด้านซ้ายบนนะครับก็จะเป็นการ์ด ว่าตอนนี้สามารถที่จะถ่ายภาพได้กี่ภาพนะครับ 999 บวกก็คือสามารถถ่ายภาพได้เยอะกว่า 1,000 ภาพเนาะด้านบนก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ โหมดเขาจะมีอยู่ 3 โหมด โหมด timelapse โหมดถ่าย video แล้วก็โหมดถ่ายภาพนิ่งนะครับ เวลาเราเลือกโหมดเราก็กดปุ่มปิดเปิดนี่แหละนะ กดปุ่มปิดเปิดปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนเป็น video กดอีกทีนึง เปลี่ยนเป็น photo กดอีกทีนึง เป็น timelapse นะครับ นี่ฮะ กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปที่โหมด video นะครับ ทีนี้เวลาจะถ่ายเราก็กดด้านบนตรงนี้ปุ่มสีแดงกดถ่ายปุ๊บ เห็นไหมครับ เวลาถ่ายเขาก็จะมี จุดสีแดงๆขึ้นมาในกล้อง ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกมากๆเลยปุ่มก็มีแค่นี้แหละ ทีนี้ หลักๆของเขาก็คือว่าเวลาเราใช้ในการ ฝึกวิ่งใช่ไหมครับ เราก็จะต้อง มีการปรับมุมกล้องนะครับ ด้านล่างตรงนี้ นะฮะมุมด้านล่างที่เขียนว่า S Super View ก็คือมุมกว้างมาก แล้วก็มีมุม wide มีมุม linear แล้วก็สุดท้ายก็คือ narrow นะครับ ก็คือแคบสุด นะฮะก็ตามเราชอบเลย ส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ที่มุม wide หรือ super wide นะครับ ผมชอบรู้สึกว่ามันเป็นมุมมองกว้างๆดี ผมจะ ชอบที่มันแบบว่า ได้เห็น landscape นะครับ เวลาเราวิ่งไปไกลๆแล้วเราก็จะเห็นเป็นวิวเป็นอะไรนะฮะที่สวยงาม ใช่ไหมครับ รูปหอยทาก เป็นสีฟ้าแล้วนะครับ ก็คือ เป็น อยู่ในโหมด slow motion นะครับ หอยทากก็คือช้าใช่ไหมครับ ก็คือโหมด slow motion แบบด่วน อ่ะ เอาออกปุ๊บ แต่ออกปุ๊บก็จะเป็นโหมด standard นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด standard ที่เป็น slow motion เราสามารถตั้งค่าได้นะครับตัวนี้ shortcut ตัวนี้อาจจะไม่เป็นหอยทากก็ได้นะ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ของผมก็คือใช้เป็นหอยทาก เพราะว่า เวลาผมวิ่งไปเนี่ย ผมจะมีช่วงที่ถ่ายแค่ 2 แบบก็คือ standard กับ ถ่ายธรรมดานะครับ กับถ่าย slow motion เพราะว่าเราวิ่งอยู่ใช่ไหมครับ เราไม่อยากจะแบบมีฟังก์ชันอะไร ต้องใช้ฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ ก็จะใช้แค่ slow motion กับไม่ slow motion เท่านั้น อย่างหนึ่งเลยนะครับที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือ เวลาเราอยู่ในวิวที่เป็น Super View นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรูปตัว S ใช่ไหมครับ Super View เนี่ย โหมดที่เป็นกันสั่นของเขาเนี่ย ซึ่งเป็นกันสั่นตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Hyper Smooth 2.0 ของเขาเนี่ย จะไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดฟังก์ชันกันสั่นเราจะต้องลด วิวลงมาที่ wide narrow หรือ linear นะครับ เท่านั้นถึงจะสามารถใช้กันสั่นปุ่มด้านซ้ายด้านนี้ได้นะครับ อันนี้จะมีปุ่มกันสั่นอยู่ เนี่ยฮะเห็นไหมครับ มีไอคอนกันสั่นเล็กๆอยู่ด้านนี้ ถ้าเป็น Super View ก็คือใช้ไม่ได้นะ เป็นรูปแว่นขยายนะครับ ก็คือเอาไว้ซูมนั่นแหละ ซูมเข้าซูมออก แต่สำหรับผมนะฮะ ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเวลาเราซูมเข้าซูมออกเราจะใช้ ขานี้แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับฟังก์ชันที่ใช้ในการ วิ่ง นะครับโอเค ทีนี้เวลาเราวิ่งอยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องปิด เครื่องเพื่อที่จะไม่ให้แบตมันหมด เราปิดกดค้างนะครับ กดค้าง มันก็จะดับเครื่อง อันนี้เครื่องดับแล้วนะครับ ดับแล้ว เพื่อประหยัดแบต เราวิ่งทีหนึ่งมันเป็นชั่วโมงชั่วโมงใช่ไหมครับ เราจะมาถือกล้องที่มัน on ตลอดเนี่ย แบตมันก็จะหมด ใช่ไหมเราก็ต้องปิดไว้ก่อน แต่เวลาวิ่งไปวิ่งไป แล้วเราจะเปิดกล้องใช่ไหมครับ เปิดกล้องเพื่อจะเลือกฟังก์ชันเลือกโหมดอะไรอะไรยังไงเนี่ย มันก็จะนาน เดี๋ยวก็จะต้องมาปิดอีก พอวิ่งไปก็จะต้องปิดอีกใช่ไหมครับ จริงๆ GoPro เขาก็มีฟังก์ชันที่เป็น คีย์ลัด shortcut สุดๆนะครับ ก็คือว่าเราโหมดเมื่อกี้โหมดล่าสุดที่เราวิ่งอยู่เราใช้อยู่นะครับ ของผมก็คือโหมด standard ที่เป็น มุมกล้องแบบ wide กันสั่นด้วยนะครับ slow motion ด้วยสมมุตินะครับ แล้วผมปิดเครื่องไปใช่ไหม ปิดเครื่องไปแล้วก็วิ่ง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  พอถึงจุดหนึ่งผมเห็นแล้วเอ้ย ตรงเนี้ยน่าถ่าย ตรงนี้แหละจะต้องถ่ายแล้ว เราก็ไม่ต้องเข้าไปเปิดเครื่องเข้าไปถ่ายอะไร เรากดตรงปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บใช่ไหมฮะ เขาก็จะถ่ายเลยทันที ถ่ายเลยนะครับเนี่ย ก็คือเรากดปุ่มสีแดงหนึ่งครั้งปุ๊บ ถ่ายเลย ถ่ายแล้วก็วิ่งไป วิ่งไป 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 พอเราถ่ายเสร็จแล้ว เราพอใจแล้วสมมุติ 10 20 วินาที 30 วินาที ภาพเราได้ภาพซีนสมบูรณ์แล้ว เราอยากจะปิดแล้วก็กดปุ่มเดิมนี่แหละนะฮะ กดปุ่มสีแดงตัวเนี้ย ปุ๊บ ปิด ปิดปุ๊บเขาก็จะปิดตัวเองไปด้วยเลยทันทีนะฮะ ก็คือกลับไปดับเหมือนเดิม อ่ะ แสดงว่าเวลาเราจะถ่าย ถ้าเราไม่เปลี่ยนโหมด เราไม่เปลี่ยนโหมด เราไม่เปลี่ยนฟังก์ชันอะไรเลย เราจะถ่ายแล้วก็หยุดถ่ายแล้วก็หยุดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือกดแบบนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ GoPro นะครับ คนที่เขาเคยใช้ GoPro เขารู้อยู่แล้วแหละนะ อันนี้ผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมใช้ไง ผมก็ตื่นเต้นนะสำหรับโหมดนี้ ก็ คร่าวๆของการใช้งานตัว GoPro ก็คือประมาณนี้ ที่เล่าไปทั้งหมดก็คือว่าตั้งแต่ไปซื้อมาใช่ไหมครับ ซื้อมาแล้ว แล้วก็มีของแถมมากมายโน่นนี่นั่น เราก็จะออกไปวิ่งเตรียมตัวที่จะออกไปวิ่งนะครับ วิธีการเตรียมตัวที่จะออกไปวิ่งแล้วก็ ทักษะการใช้ 3-way ตัวนี้นะครับ ก็คือ จะ มี อะไรบ้างแบบเร็วๆ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ ติดตัวกล้องเข้าไปก่อนในขาของเขานะครับ นี้ ใช่ไหมฮะเรียบร้อย คราวนี้ก็คือว่าเวลาที่เราจะออกวิ่งใช่ไหมครับ เราถือวิ่งแบบเราถือวิ่ง ถือวิ่งถือไปด้วย ถือไปด้วย วิ่งไปด้วย ใช่ไหมครับเวลาเรา วิ่งเราก็จะ หมุน หมุนออกมาหมุนขาเข้ามาโอเค อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ่าย นี่ ก็วิ่งไปด้วยจับ grip ให้มั่นอย่างเงี้ยนะครับ มือจับดีมาก ขาสามารถพับได้อย่างง่ายดายรวดเร็วนะครับเวลาเราวิ่ง เราไม่อยากให้เกะกะเราก็พับกลับมา แล้วก็ถือ วิ่งไปต่อได้นะครับหรือเวลาที่เราอยากจะวิ่งไปแล้วเราเห็นว่าซีนตรงนี้มันสวยดี เรา จะดึงเอาขาที่ซ่อนเอาไว้นะครับ หมุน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 แบบนี้แล้วก็ ตั้งเป็นขาตั้งพื้นปุ๊บแล้วก็ วิ่งผ่านไป วิ่งแซงไปวิ่งกล้องไปเก็บภาพที่เป็นภาพนิ่งของตัวเราเองได้ทันท่วงทีมากๆนะครับ ครับตอนนี้กลับมาที่กล้อง GoPro กันแล้ว นะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เป็นการอธิบาย รีวิว GoPro Hero 8 คร่าวๆนะครับสำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะเลยหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ